เย้ กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดด กระโดดเลยอย่างนั้นแหละ ไปแล้ว ไปเดิน โอ้โหนี่นะคะทุกคนพี่เกลลี่นะคะสนุกมากสูงมากดูนี่
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่จังเกิลโป่งแยงซิปไลน์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคนนี่ ตอนนี้ดีไซน์กับพี่เกลลี่เขากำลังจะเล่นแทมโพลีนกันนะคะทุกคนกระโดดสูงนะคะ อ่ะ
หันหน้ามาทางนี้
หันหน้ามาทางนี้ค่ะโอเคตอนนี้ก็กำลังใส่ safety อยู่นะคะนี่เป็นแทมโพลีนแบบนี้นะอันใหญ่นะคะ แต่ว่า <laughs> จะกระโดดได้สูงมากไม่ ถ้าหนูไม่อยากให้มันสูงหนูก็ไม่ต้องกระโดดสูงถ้าหนูอยากให้มันหนูก็ไม่ต้องกระโดดแรงแต่ถ้าหนูอยากให้มันสูงสูงหนูก็กระโดดแรงโอเคไหมคะ นู่นพี่เกลลี่ยืนรออยู่ตรงนู้นนะคะทุกคนรอใส่ safety อยู่นะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาทั้งสองคนจะสนุกแค่ไหนและหรือว่าจะหวาดเสียวแค่ไหนนะคะทุกคนนี่พ่อป๋องนั่งให้กำลังใจรอถ่ายช็อตอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะดึงให้ตึงเฉยๆค่ะไม่เป็นไรนี่ไงเด้งแล้วอย่างนั้นแหละ <laughs> โดดเลยโดดเลย โดดเลยโดดเลยดีไซน์โดดเลยโดดเลย <laughs>
ของดีไซน์ไม่ต้องเอาสูง
นี่ <laughs> ไม่เป็นไร กระโดดเลยกระโดดกระโดดดึงดึงนี่นะโอ้โหเริ่มแล้วทุกคน
บอกพี่เขาสิของหนูไม่ต้องเอาสูง
ไม่เป็นไรนี่ไปเลยเย้ กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดด กระโดดเลยอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เอาใหม่เอาใหม่ไปแล้ว ไปโดด มันต้องโดดตลอด
ไม่ถึงแล้วขาไม่ถึง
โอ้โหนี่นะคะทุกคนพี่เกลลี่นะคะสนุกมากสูงมากดูนี่ <laughs> ลอยเลยลอยเลย โอ้โหดีไซน์เหนื่อยแล้วนะทุกคน ดีไซน์ปวดขาพักแล้วนะหนุดพี่เกลยังสนุกอยู่เลยนะคะทุกคนโอ้โห พี่เกลกระโดดสูงมาก โอ้โห
แทบจะบินแล้วนะคะ
ใช่ ดูดิจะสุดเสาเขาแล้วเนี่ยดูดิจะถึงปลายเสาแล้วอะ หุยฝนตก ดู <laughs> พี่เกลไม่ยอมหยุด
เดี๋ยวเมื่อกี้มารับเด้อ
<laughs> พี่เกลสนุกไม่ยอมหยุดนะคะทุกคน เป็นไงคะพี่ทรายสนุกไหม สนุกพี่เกลเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากอยากเล่นอีก
พี่เกลกระโดดสูงมากทุกคนดีไซน์บอกว่าเจ็บขาใช่ไหมคะแต่ว่า
มันเจ็บเป็นทนเพราะว่ามันสนุก
อ๋ อเจ็บขาใช่ไหมตรงที่มันล้างๆใช่ไหมแต่พี่เกลบอกว่าอดทนเพราะสนุกปะตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เราก็จะกลับกันแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะแล้วถ้าใครอยากเล่นเครื่องเล่นสนุกๆแบบเกลลี่กับดีไซน์นะคะทุกคนก็มาเล่นได้เลยนะคะที่โป่งแยงจังเกิลโคสเตอร์นะคะอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะนี่เลยปะ ตอนนี้ก็กลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคนฝุ่นลงเม็ดแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายนู่นพี่เกล